5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับ ดูภาพ Time Frame Day นะครับ ก็ต้องบอกว่าราคาทองคำยังเหมือนเดิมนะครับ sideway อยู่ในกรอบเดิมแบบนี้ไม่ไปไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาพิเคราะห์ใน Time Frame 1 ชั่วโมงกันดีกว่า เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีการประชุมแจ็คสันโฮเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ราคาทองคำนะครับ ได้มีการดีดขึ้นมานะครับ จากระดับ 3,320 นะครับ มาสู่ระดับ 3,370 เลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่จะมีการ sideway down จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ตรงตามแผนของเราทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือขึ้นมาโซนบนนี้แล้วก็ follow S ตรงมานั่นเอง แล้วก็ใครที่ลงมา B ที่ demand ตรงนี้ก็ได้ B สวยๆ ขึ้นไปเหมือนกันนะครับ โอเค มาอัปเดตเลยครับ ขออนุญาตลบลูกศรก่อนนะ ก่อนอื่นนะครับ อัปเดตโซนแนวรับแนวต้านก่อนนะครับ แนวต้านชุดเดิมตอนนี้ยังเก็บไว้ใช้เหมือนเดิมนะครับ โซน 3,375 ถึง 3,380 ยังใช้เหมือนเดิมนะครับ ถือได้นะส่วนตัวผมยังถืออยู่นะครับ ในวันนี้นะครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาครับก็คือในส่วนของ demand นะครับหรือว่าแนวรับนะครับ วันนี้ demand จะอยู่ตรงนี้ครับ ค่อนข้างไกลนิดนึงนะ เมื่อเทียบกับโซนปัจจุบันตอนนี้นะครับ ก็คือราคา 3,323 นะครับ ถึง 3,330 นะฮะ ก็มารอ buy กันตรงนี้ได้นะครับ อ่ะ อันนี้คือจุด buy นะครับ และ buy โซนหนึ่งครับ 3,311 นะครับ ถึง 3,315 ก็จะเห็นได้ว่าราคาตอนปัจจุบันตรงนี้กับ 3,320 มันห่างกันมากครับเพื่อนๆ แล้วมีจุดไหนล่ะที่เราพอจะสามารถพิจารณา buy ได้อีก ถ้าอยากจะช่วยครับ เราต้องใช้ Fibo จับนะครับ swing high to swing low นะครับ ก็จุดแรกครับจะอยู่ประมาณสัก 3,350 นะครับ จุดนี้มีนัยยะนิดหนึ่งครับ ตรงนี้มันเคยเป็นแนวต้านของราคามาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะพิจารณาจุดนี้ครับเป็นแนวรับได้นะครับในการ buy นะสอดคล้องกับตัวของ Fibonacci ด้วยนะครับ รวมถึงมี fair value gap นะครับหรือว่าช่องว่างราคาที่เปิดอยู่ณปัจจุบันตรงนี้ด้วยนะครับ ก็อาจจะใช้จุดนี้นะครับเป็นจุดพิจารณา buy ได้เช่นเดียวกันเนาะแถว 3,350 นะครับ แสดงว่าจุด buy วันนี้ครับหลักๆเนี่ยก็จะมีตรง fair value gap ตรงนี้นะครับแนวรับ 3350 และโซน 3323 ถึง 3330 นะครับ ก็โซน buy เราก็จะมีประมาณนี้ครับวันนี้เพื่อนๆอ่ะถ้าเด้งขึ้นบนนะครับ พิจารณาให้ตบ S ลงมานะครับ ในแนวต้านต่างๆนะครับ แต่ถ้าลงมาแนวรับก็พิจารณา buy นั่นเอง3350 ผมไม่ขอไม่ limit นะครับ แต่ขอเป็นการแจ้งเตือนนะครับ แล้วรอดูว่าเออราคาเนี่ยมีการ action ที่บริเวณนี้จริงไหมนะครับ ถ้ามี action จริงเนี่ยเราค่อย follow เข้าก็ยังไม่สายครับ และนี่คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Duotrader ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ